วันนี้เราจะมาเล่นเบสบอลนะครับผม เราแบ่งเป็นสามเกมนะครับผม ใครนั่นแหละก็คือใครแพ้ ใครชนะสองเกมขึ้นไป ใครชนะหนึ่งเกมขึ้นไปคนนั้นชนะนะครับผม เราแบ่งเป็นสามเกมนะครับผม รอบแรกก็ไปเลย ผมชนะหนึ่งรอบนะครับผม เหลืออีกสองรอบว่าใครจะชนะนะครับผม เหลืออีกสองรอบ ถ้าใครชนะมากกว่าหนึ่งรอบขึ้นไปคนนั้นชนะนะครับผม มันเป็นแบบ ตาแรกมันก็ง่ายและง่ายโคตรเลยครับ มากมากแม่ นั่นแหละ ต่อไปมาเลยคุณท่านผู้ชม คุณมาดีมาดีสกีสกีรอน มาเลย อยู่กับ เออ ไม่ แต่
ครั้งนี้ไม่นับ ครั้งนี้ไม่นับ
ครั้งใหม่ ใหม่ว่าจะนับ แต่ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ผมขอเปลี่ยนเป็นการใหม่ อันตาแรกไม่นับแล้วกันนะ เป็นห้าตา ใครชนะมากกว่าสองตาขึ้นไปคนนั้นชนะนะครับผม สองตาขึ้นไปคนนั้นชนะ เป็นห้าตาเลยกันนะ มันอ่อนแอมากเลยน้องผมเนี่ยมันโคตรอ่อนแอเลยอะ อ่อนแอจริงๆ แกอ่อนแอจริงๆ เลยอะ มาเลยเว้ย สูเขียน ผมชนะหนึ่งตานะครับผม สี่ตาดูดิว่าสี่ตานี้ใครจะชนะนะครับผม มาตาต่อไป
ตะกี้กูประมาทด้วยไอ้เหี้ย
โอเค มาแล้วน้อง มาเลย บิ๊กตูดเอ้ย
ตั้งใจ
เฮ้ย ตั้งใจเล่นเลยหนุ่ม มาเลย ชนะสองตาแล้วนะครับผม เอื้อ ชนะสองตาแล้วนะครับผม ดูดิว่าอีกสามตาใครจะเป็นคนชนะนะครับผม
ทำไมกูกดไม่ติดวะ ทำไมกูกดไม่ติดวะเว้ย
ตัดไปตอนลงสนามเลย โอเค ไปแล้วนะครับผม ผมจะแบบไนกี้หมดเลยอ่ะ อยากอ่อนให้มันมากเลยอ่ะ
อ่อนให้ดิ
กูชนะแล้ว กูชนะแล้ว 3-2 ครับผม 3-0 3 ต่อ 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 0 อ่ะ ผมให้แก้ตัวใหม่อีกสามครั้งนะครับ คุณ ให้แก้ตัวใหม่อีกสามครั้งนะครับผม
ประเด็นที่กู
ผมก็แบบ
เข้ามาใกล้เว้ย ต่อกี่โมง เอ็กซ์กี่โมง ต่อกี่โมง
เหลืออีกสองครั้ง คุณเหลืออีกสองครั้ง ก็วัดกดสักท่า นั่นท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เห็นนะว่าผมกดท่า
ถ้ามึงเข้ามาใกล้มึงโดน
นะครับผม บิ๊ก มึงมีโอกาสแก้ตัวตั้งหลายรอบนะ ผมโคตรโหดเลยนะคะท่านผู้ชม มาเลยจ้า เย้ โอเค เราจะไม่พลาดแล้วก็
ยาโกโมเอ็กซิโมต่อซิโมยาโกโมเอ็กซิโม
อู้ท่านผู้ชมผมปากแตกแล้วอ่ะผมปากแตกเขาโดนน้องต่อยอ่ะอู้ต้องไปดีอ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเอาใหม่ แล้วก็แบบจะตะกี้ผมชนะแล้วนะครับ แล้วก็เล่นแบบปกติเลยไปดิแข่งกันว่าใครจะชนะ มาเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อ Yes
Yes.
Out.